สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงธัชครับ วันนี้ลุงธัชพบพี่น้องของเราในงวดวันที่ 22 กันยาครับ วันนี้ลุงธัชจะพาพี่น้องไปเที่ยวประเทศลาวครับ ไปเที่ยวประเทศลาว ใครสนใจรถจอดรออยู่ตรงนี้ ใครจะขึ้นอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปหาขนมกิน เราจะได้กินไหม เย็นวันที่ 22 2 ทุ่มครึ่ง น่าจะรู้เรื่อง มาครับความเป็นไปมาสูตรนี้พี่น้องครับ สูตรนี้เดินมาจากงวดที่ผ่านมานะครับ ผมยังใช้สูตรเก่าอยู่ งวดที่ผ่านมา หลัก10ได้ 9516 หลักหน่วยที่ 2 4 6 7 9 แต่ผมเน้นไปที่ 2 กับ 6 ในหลักหน่วย และผลมันก็ออก 0862 นะครับ รางวัล 2 ตัวล่างออก 08 ตัวนี้ก็ถูก 62 ตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ ถูก 62 ตัวนี้ มาทีนี้ผมก็จะลงต่อครับ เมื่อสูตรมันเดินอยู่ ผมจะเปลี่ยนก็ตอนสูตรที่มันหยุดเดินเนาะโอเคนะครับ มา ผมจะพาพี่น้องฟังคำเตือนแล้วมารับชมกันเลยครับว่า วันนี้เราจะได้ตัวไหนสำหรับเลขลาว มาครับมาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาครับเมื่อฝากและเตือนและ ทีนี้ ถึงตัวสูตรและวิธีทำพี่น้องครับ อันนี้สูตรนี้บวกรหัส ใช้1,100บวกรหัส 0425 รหัสบวก 0425 นะ ผมลืมใส่ 0425 จะวางหลักสิบไว้ 4 ตัว ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับ ผมวางไว้ 5 ตัวคือ 7 2 2 1 2 7 2 2 7 2 2 1 2 ทั้งหมดจะได้อยู่ 20 ตัวใน 20 ตัวเดี๋ยวผมตัดออกมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะพี่น้องครับ มาดูสถิติมันครับ ฝั่งนี้คือสถิติผมจะคำนวณจากงวดนี้นะครับ 17 กับ 09 5 งวดเอา 4 งวดนี้ดีกว่าพี่น้องครับ นอกนั้นนะมันถูกมาหมดนั่นแหละ แต่ผมจะไม่ให้มันยืดเยื้อเกินไปให้มันกระชับเข้ามาหน่อยนึงอ่ะจะได้ไม่เปลืองเวลาพี่น้องเท่าไหร่ สูตรนี้จะเริ่มคำนวณจากงวดที่ออก 01 กับ 88 นะ หลักพันผมให้ใช้พันบวกร้อยพันบวกร้อยก็คือเป็น0บวก1นี้นะครับ0บวก1ได้1 1บวก0ได้1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7 7บวก5ได้12หลัก10ของเรา1 5 7 2ขยับมาหลักหน่วยมั่งครับผมให้ใช้หมื่นบวกร้อย หมื่นคือ0ร้อยคือ1 1บวก0ก็ได้1เหมือนกันเอา1มาบวก8 1บวก7ได้8 8บวก2ได้0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3 3บวกอีก2ได้5ครับ8 0 2 3 5ถ้าจับชนกันหมดจะได้อยู่20ชุด เราคำนวณจากงวดที่ออก10กับ88มันออกอะไรพี่น้องครับ มันออก6828หลัก10คือ2ตัวนี้ หลักหน่วยคือ8ตัวนี้ โอเคครับ มาดูงวดต่อไปครับ ทีนี้จะมาเป็นงวดที่ออก28หลัก10บนผมให้ใช้หลักพันบวกหลักร้อยจะเป็น6บวก8เป็น14นะครับ เราจะได้4บวก4ได้8 8บวก2ได้0 0บวก5ได้5ครับ นี้คือหลัก10ส่วนหลักหน่วยได้4ตัว5ตัวครับ วิธีทำใช้หมื่นบวกร้อยครับหมื่นบวกร้อย หมื่นคือ6ร้อยคือ8 6บวก8เป็น14 4มาบวก7เป็น11 บวก2เป็น13บวก2อีกครั้งเป็น15บวกอีก1เป็น16บวกอีก2เป็น18จับชนกันทั้งหมดได้อยู่20หางแต่งวดสุดท้ายผมจะตัดออกมา มาครับ ในนี้20ตัว มาดูครับมันออกอะไรพี่น้องครับ0543ถูก4ถูก3ถูก05ถูก05กับ43งวดก่อนโน้นครับเข้าทั้ง43ทั้ง05อ่ะพี่น้องคงเห็นแล้วแหละเนาะ มาครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดที่ออก0543มาใช้ที่ออก0862จะเป็นงวดนี้ผมจะขยับลงมา หลัก10ผมไม่ใช้หลักพันบวกหลักร้อยงวดนี้จะเป็น0บวก5ได้5นะ ใส่5ลงไปครับ5บวก4ได้9ครับ9บวก2ได้11ครับ11บวก5ได้16ครับ หลัก10ของเราคือ5 9 1 6ส่วนหลักหน่วยผมให้ใช้หมื่นบวกหลักร้อยจะเป็น0บวก5ได้5เหมือนกัน5ไปบวก7ได้12ใส่2ลงไป บวก2อีกครั้งได้4บวก2อีกครั้งได้6บวก1อีกครั้งได้7บวก2อีกครั้งได้9จับชนกันได้20หาง ออกอะไรครับ ออก08กับ62เข้า6ตัวนี้ครับ และ2ตัวนี้ครับ มาทีนี้จะเป็นงวดปัจจุบันพี่น้องครับไม่รู้ว่าสูตรนี้จะเดินต่อไหม เพราะมันเดินมายาวแล้วพี่น้องครับ ผมใช้มาเรื่อยๆรู้สึกว่ามันเดินมายาวแล้วทีนี้มาดูครับ สูตรหลัก10ผมให้ใช้หลักพันบวกหลักร้อยงวดนี้จะเป็น0บวก8ได้8นะ8ไปบวกรหัส0ได้8 8บวก4ได้12 12บวก2ได้14 14บวก5ได้19มาดูครับหลักหน่วยทีนี้หลักหมื่นบวกหลักร้อย หมื่นคือ5ร้อยคือ8 5บวก8เป็น13 3บวก7เป็น10บวก2ได้12บวก2ได้14บวก1ได้15บวก2ได้17 หลัก10ออกมาแล้วครับ8249อ่ะผมตั้ง8249ในหลัก10เดี๋ยวผมจะตัดให้พี่น้องครับ8249อ่ะคู่ชนจะได้อยู่20ชุดนะครับเราจะได้ตัวแรกก็คือ80อ่ะเผื่อพี่น้องไม่เห็น5หาง1 2 3 4 5 80 82 84 85 87อ่ะตัวนี้ผมยกออกเลย ถ้า2มาครับ20 22 24 25 27 40 42 44 45 47 90 92 94 95 97พี่น้องครับเนื่องจากผมตามที่จริงเลขที่ผมจะมาตัดผมทำเสร็จไปหมดแล้วแต่เวทมาดูสถิติรางวัลพี่น้องครับ รางวัลผิดทำไว้10กว่าชุดเกือบ20ชุดได้โละทิ้งใหม่หมดเลยครับตัวตัดทีนี้มันจะไม่เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผมจะบอกก่อนเพราะผมรีบทำต้นฉบับตัวตัดผมอาจจะใช้ตัวตัดที่น้อยๆนะไม่ได้หลายสูตรเหมือนทุกงวดครับเดี๋ยวผมจะไปลงในหลัก10อีกรอบหนึ่งพี่น้องครับเลขล่างอีกรอบหนึ่งอ่ะผมจะอธิบายตรงนั้นผมจะทำสถิติและตัดออกมามาบอกอีกครั้งหนึ่งนะขณะนี้ผมจะให้คร่าวๆไปก่อนนะครับพี่น้องครับและชุดในหลักเลขล่างผมจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะโอเคก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดแบบนี้ครับมาต่อพี่น้องครับงวดนี้เลขวิ่งบน ผมจะให้วิ่ง 3 กับ 9 นะ ผมคิดว่า 3 กับ 9 มา วิ่งรูดที่ 3 กับ 9 ครับงวดนี้ 309 ผมตัด 0 ออกผมเลือก 3 กับ 9 3 มีโอกาสที่จะมาเลขล่างได้ แต่ 9 กับ 0 นี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่บน น่าจะมีให้เห็น 1 ตัว ผมตัด 0 ออกเหลือ 9 มาครับถ้ามาแบบนี้ ตัวที่ผมจะเด่นให้พี่น้อง ผมชอบชุดนี้ผมจะไปที่ 9 ถ้า 9 ก็จะเหลืออยู่ 5 หาง 9 มาเหลือ 5 หางนี้ มาใน 5 หางนี้ตัวที่เด่นที่สุด 90 90 กับ 94 90 94 93 มันไม่มีพี่น้องครับอ่ะผมแถม 93 ไปตัวหนึ่ง เนี่ยผมวางไว้2ตัวนี้แหละ ตัวที่เด่นนะ 94 กับ 93 พี่น้องครับถ้า 9 มานะ วันนี้ผมเลือก 9 กับ 3 ให้พี่น้องจะมาไหม ถ้าสูตรเดินต่อจะใน 20 ชุดนี้ใน 20 ชุดคัดออกมาเหลือ 5 ชุดคือเน้นที่ 9 พี่น้องครับ เน้นที่ 9 อีกสายหนึ่งถ้า 9 ไม่มาก็จะเป็นที่ชุด 0 ที่ผมตัดออกนะ ชุด 0 ก็จะเป็นชุดนี้ครับ 9 กับ 0 มันมาในบน อ่ะ อันนี้ผมให้เลือกตรงนี้แต่ตัวนี้ตัวที่ผมตัดออกมันได้ 9 กับ 0 แต่ถ้าเอามาหลายตัวมันก็จะหลายหางพี่น้องครับผมพูดให้ฟังว่าตัวที่ตัดออกคือตัวนี้ มันได้ 9 กับ 0 ส่วน 3 นี้มีโอกาสมาล่างมาก โอเคไหมครับ เนื่องด้วยสถิติที่ผมทำเป็นชุดที่จะมาตัดเป็นเลขเด่นพี่น้องครับ เลขเด่นเลขวิ่ง ใส่ข้อมูลผิดมันเลยผิดหมดเลย ผมเลยไม่มีตัวเลือกที่จะมาคัดให้พี่น้อง ก็คงได้แค่นี้แหละ อ่ะโอเคพี่น้องครับ เมื่อได้แบบนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนครับ ถ้าใน 20 ตัวนี้ถ้าสูตรเดินต่อจะเห็นในชุดนี้ ถ้าสูตรหลุด ก็คงจะไปที่ 0 กับ 3 กับ 9 แล้วแหละ ถ้าสูตรหลุดน่าจะไปที่ 3 กับ 0 โอเคพี่น้องครับ พอแค่นี้ครับ พี่น้องชอบค่อยใช้ อ่ะงวดนี้เบาๆได้เบาครับ เพราะตัวที่ตัดมันไม่ชัวร์เหมือนงวดที่ผ่านมา เนื่องจากขาดสถิติ โอเคพี่น้องครับ พอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ